Welcome to mae yuwaree channel ค่ะพี่น้องเช้าวันที่ 23 ของเดือนมกราคมเช้า พี่น้องมาเบิงทะเลหมอกน้ำแม่ยุวรีมา เช้าเช้าตื่นมา สวยค่ะ แก้ม ทำอะไร แก้ม มานี่เร็ว มานี่เร็ว แก้มมาแก้ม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 แสนซน แก้มมาแก้มแก้มแสนซน เบิ่งไอ้แก้มแสนซนมักม่วงแม่ยุกะกำลังเป็นบอก เออ <laughs> พี่น้อง <laughs> กำลังเป็นดอกค่ะมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ แล้วก็ ดอกรัก ดอกรักก็มีนะคะ ดอกรักมีสีม่วงด้วย ดอกรักสีม่วงของแม่ยุ นู้นดอกรักสีม่วง นั่นสีม่วง ของกินแม่ยุเยอะแยะ อันนี้แม่ยุเพิ่งใส่ฝุ่นใส่นี่กำลังงาม ใส่ฝุ่น ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ย ขี้หมู ใส่ขี้หมู โอ้ยไก่กระไดลงสวนแม่ยุแล้ว นี่สวยไหมคะ แม่ยุกำลังปลูกดาวเรือง แม่ยุเฮ็ดคลิปอยู่ คลิปปลูกดาวเรืองยังบ่ทันแล้ว เพราะว่า โอ้ยบวบแม่ยุก็ เท้าเครือแล้ว ยังบ่ มาชมบรรยากาศซะเกิน บ่ได้เฮ็ดข้างไว้ เนี่ยสวยไหมคะ รอบๆมีหมอกทะเลหมอกเต็มเลย เนี่ย ถั่ว แม่ยุ ถั่วปลูกถั่ว กะหล่ำปี กะหล่ำปีกำลังงาม ครับ ดูไอ้ แสนชน เข้าป่า อยู่ ข้าวยุงยุงอยู่กับไอ้ปลูกไอ้นี่ ปลูกดาวเรืองยังบ่ทันได้มา สนใจทางนี้ปานใด มีแต่พ่อบ้านเราเบิ่งเราเฮ็ดให้ ผักแม่ยุ พาชมบรรยากาศ ยามเช้าๆ สวยไหมคะ บรรยากาศยามเช้า ธรรมชาติ สวยๆ พาชม สวนฮก หน้าแล้ง ดอกไม้สวยๆ เดี๋ยวมื้อนี้แม่ยุสิ ตกปลา ดอกหญ้าค่ะ ดอกหญ้าสวย ดอกหญ้า สวยแต่ก็รกค่ะ พ่อบ้านแล้วจะลงไปหดสวน มะม่วง นู่นสวนมะม่วงแม่ยุ สวนมะม่วง สวนกล้วย อยู่ฝั่งนู้นค่ะ พาชมมื้อ มีหมอกเยอะๆนี่แหละค่ะ จะได้สวยๆ วิวจะได้สวยๆ สวยไหมคะ สวนมะม่วง สวนกล้วยค่ะ อยู่ข้างล่าง จะได้หมอก สวยๆค่ะ ชมวิว ยามเช้าๆงามๆ สำหรับคลิปนี้ mae yuwaree ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ mae yuwaree channel แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ